สำหรับผมเนี่ยแผ่นเสียง มันมีชีวิตมันมีพลังงานพลังงานชีวิตจริงๆอยู่ในแผ่นเสียงพลังงานของเสียงที่นักดนตรีเล่นมันได้ถูกบันทึกไว้เมื่อมาถึงมือคนฟังเนี่ยเพราะฉะนั้นพลังงานทั้งหมดมันจะยังถูก preserve ไว้แบบครบถ้วนมากกว่าระบบ ดิจิทัล ผมอู่ไตรเทพวงศ์ไพบูลย์นะครับหนึ่งในหุ้นส่วนโรงงานแผ่นเสียง ResurRec แห่งนี้ครับ จุดเริ่มต้นจริงๆผมชอบแผ่นเสียงแล้วก็ทำงานด้านเสียงเนี่ยครับมาตลอด สามสิบ ปี เมื่อสัก สิบห้า ปีที่แล้วอ่ะก็บินไปเรียนการทำแผ่นเสียงที่เยอรมัน พอมาสัก ห้า ปีที่แล้วครับเกิดมีความคิดว่าอยากทำโรงงานแผ่นเสียงไหนๆชอบขนาดนี้แล้วก็เลยกำเนิดโรงงานแผ่นเสียงแห่งนี้ขึ้นมานะครับ คำว่า resurrect ภาษาอังกฤษแปลว่าฟื้นคืนชีพนะครับคราวนี้ถ้าเราตัดตัว T ออกไปอ่ะมันก็จะเป็น resurrect เหมือนกันแต่ว่าคำว่า rec อ่ะจะเห็นว่าเราใช้ตัว R ตัวใหญ่ก็คือ record ก็คือแผ่นเสียง ฟื้นคืนชีพให้กับแผ่นเสียง <laughs> ที่ผมตัดสินใจทำโรงงานแผ่นเสียงมันมีเหตุผลหนึ่งว่าผมทำด้านเสียงอยู่แล้วผมเป็น sound engineer อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรา มุ่งมั่นว่าเราจะทำคุณภาพของแผ่นเสียงให้ดีที่สุดแล้วเรามั่นใจว่าเรามีความรู้พอที่เราจะพิสูจน์ว่ามันดีไม่ดียังไง ถ้ามุ่งหวังผลผลกำไรเนี่ยก็ทำให้เร็วที่สุดต่อวันทำให้ได้เยอะที่สุด ก็เป็นผลกำไรแล้ว แต่ถ้าเรามุ่งมั่นว่าเราจะทำให้ดีที่สุดบางทีกำไรมันอาจจะ น้อยหน่อยหรืออาจจะไม่เหลือเลย <laughs> เราก็เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด ตอนที่ปั๊มอ่ะ มันจะมีระยะเวลาด้วย product สุดท้ายมันออกมาเป็นแผ่นเสียงเหมือนกันไหมอ่ะมันเหมือนกันดูด้วยตาดูไม่รู้ แต่เรารู้ว่าถ้าปั๊มนานกว่านั้นอีกห้าวินาทีอ่ะเสียงมันจะดีขึ้น แล้วใช้น้ำเย็นอีกห้าวินาทีเสียงมันอาจจะดีกว่า ถ้าเรามุ่งเน้นคุณภาพอ่ะ เราก็จะยอมเสียเวลา demand ของแผ่นเสียงนะครับจริงๆมันสูงขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับทุกโรงงานแผ่นเสียงทั่วโลกเนี่ยก็คิวแน่นกันหมด ข้อดีของเราคือเราดูแลให้ด้วยซึ่งเราทำมาแล้วเป็นเป็นร้อยๆชุดเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างเหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงให้ตลอดทางครับจนจนเสร็จ แค่เรื่องปกเองก็ตามเนี่ย มันต้องมีขนาดเท่าไหร่มันต้องหนาเท่าไหร่เรามีเทคนิคการเคลือบ มันเคลือบด้านเทคนิคพิเศษปั๊มนูนยังไงเนี่ย ตรงนี้ก็สำคัญเพราะว่า คนฟังนะครับซื้อแผ่นเสียงกันเนี่ยสมัยนี้ก็เสพงานดนตรีด้วยแล้วก็เสพงานอาร์ตด้วยมันต้องให้ได้ประทับใจอ่ะ <laughs> ครับ